สำนักงานเกษตรอำเภอนาเยีย รับสมัครเยาวชนเข้าร่วมโครงการยุวเกษตรกรในโรงเรียน ที่โรงเรียนบ้านหนองแปน ตำบลนาดี อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้เข้าชี้แจงถึงประโยชน์ของการเป็นยุวเกษตรกร และได้มีการคัดเลือกคณะกรรมการของกลุ่มยุวเกษตรกร ได้มีการจัดประชุมฝึกฝนการทำหน้าที่ของคณะกรรมการในแต่ละตำแหน่ง
ข้อ 2ข้าพเจ้า จะซื่อสัตย์ ต่อตนเอง และผู้อื่น ข้อ 3ข้าพเจ้า จะใช้มือ เพื่อทำงาน ให้เป็นประโยชน์ ข้อ 4ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน ให้เป็น ผู้มีพลานามัยสมบูรณ์ เพื่อครอบครัว เพื่อท้องถิ่น และเพื่อชาติ โอเค รวมแรงใจพดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย ปรบมือค่ะ เก่งมากนะคะ เดี๋ยวจะ
หลังจากประชุมกลุ่มยุวเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว สมาชิกของยุวเกษตรกรทุกคนก็ร่วมลงไปเรียนรู้ในพื้นที่การเกษตรที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ เป็นการเสริมสร้างพลานามัยและองค์ความรู้ให้กับยุวเกษตรกรในโรงเรียน